ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 47 แต่ละกรมร่วมกันตามสืบเรื่องตัวตนของเสี่ยวเฟิงทว่ายังคืบหน้าไปไม่ถึงไหน พวกเขาทำได้แค่ติดภาพวาดเหมือนของเสี่ยวเฟิงไปทั่วทุกทิศ ภายในภัตตาคารแห่งหนึ่ง ชายวัยกลางคนที่ดื่มเหล้าจนสองดวงตาหยาดเยิ้มพูดจาไม่เริ่มรู้ความกำลังคุยโวกับเพื่อนร่วมวงเล่าว่า คนในภาพเหมือนนั่นข้ารู้ว่าเขาเป็นใคร เจ้ารู้จักหรือ สหายเองก็อารมณ์กลุ่มๆแล้วเช่นกัน กระทั่งลืมลดระดับเสียงลง ใครหรือ รีบบอกมาเร็วเข้า ชายวัยกลางคนเรอออกมา ไม่ ข้าไม่บอกเจ้าหรอก สหายโอบปากของเขาไว้ หัวเราะคึกคักพลางพ่นกลิ่นอายเหล้าออกมา คิดจะไปรับรางวัลอย่างนั้นหรือ ชายวัยกลางคนรีบส่ายศีรษะ ข้าไม่ไปหรอก ผูกมิตรกับเหล่าเจ้าหน้าที่ ก็ไม่ได้มีผลไม้ชั้นดี ให้ข้ากินเสียเมื่อใด ทันใดนั้นก็เห็นสายตาของสหายมองตรงมา แต่พอหันหน้าไปมองตาม เขาก็ส่างมาในทันที ไต่เท้า สององครักษ์ผ้าตวนเผยสีหน้าเคร่งขรึม หนึ่งในนั้นกดปากของเขาไว้ แวะไปกับพวกเราหน่อยแล้วกัน ชายวัยกลางคนผู้นั้นตกใจจนขาอ่อนยวบรำไห้ออกมา ข้าดื่มมากเกินไปแล้ว พูดจาเหลวไหลทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเหลวไหล หรือไม่ก็ต้องไปกับพวกเรา สององครักษ์ผ้าตวน เอ่ยน้ำเสียงเย็นชาทว่าในใจกลับเต้นตึกตัก พวกขี้เหล้าพวกนี้รู้เบาะแสใดบ้างขึ้นมาจริงๆ เช่นนั้นพวกเขาก็คงได้รับความดีความชอบไปด้วย ชายวัยกลางคนถูกพาตัวมาที่ศาลาว่าการ คนที่ไต่สวนเป็นองครักษ์ผ้าตวนตำแหน่งไปหูคนหนึ่ง พอมาถึงในสถานที่แบบนี้ ชายวัยกลางคนสั่งมาเป็นปลิดทิ้ง แม้แต่ความกล้าที่จะโป้ปดก็ยังไม่มี ยอมให้การไปตามสัตย์จริงทุกประการ ชายหนุ่มบนภาพ เหมือนแซ่หลิว เมื่อก่อนพักอยู่ที่ซอยวันฟู่ บิดาของเขาเป็นขุนนาง แถมในจวนยังมีพี่สาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง น่าจะเมื่อ 7-8 ปีก่อน พี่สาวของเขาออกไปเที่ยวช่วงเทศกาลแห่งความรัก แต่วันที่สองจึงจะตามตัวกลับมาได้ บอกกันว่านัดเจอหนุ่ม แล้วก็หนีตามกันไป แต่ดันถูกตามตัวกลับมาได้ อาจจะเพราะถูกบีบให้ออกห่างจากหนุ่มผู้นั้นกระมัง แต่สาเหตุเป็นเพราะอะไรไม่ทราบแน่ชัด ถึงอย่างนั้นหลังจากที่พี่สาวถูกตามตัวกลับมาก็ผูกคอตาย ไม่นานต่อมาพ่อของเขาก็ตาย จากนั้นก็ไม่มีข่าวข่าวอะไรจากครอบครัวนี้อีก จวนเองก็ปล่อยว่าง คิดไม่ถึงว่าเจ้าเด็กคนนี้จะถูกทางหน่วยราชการตามจับกุมตัว ไม่รู้ไปทำความผิดใดมา พอได้ฟังคนผู้นี้เล่าอย่างละเอียด องครักษ์ไปหูก็เอ่ยถาม เหตุใดเจ้าจึงรู้เรื่องชัดเจนขนาดนี้ ชายวัยกลางคนรีบอธิบาย เมื่อก่อนข้าอาศัยอยู่ที่นั่น ต่อมาถึงคราวตกอับจึงย้ายออก องครักษ์ไปหูยังมีคำถามคลางแคลงใจ ชายหนุ่มบนภาพเหมือนอายุ 15-16 ปี แต่เมื่อ7 ปีก่อนยังเป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้น เหตุใดเจ้ายังจำได้ตั้งแต่แวบแรก เด็กคนนี้หน้าตาคล้ายพี่สาว ตอนนั้นพี่สาวของเขาก็อายุราวๆนี้ แถมหน้าตาดีอีกต่างหาก ข้าเลยจำได้แม่น องครักษ์ไปหูตีหน้าขรึมเอ่ยเตือน ข้าจะส่งคนไปตามสืบ หากตามสืบแล้วรู้ว่าเจ้าโป้ปดแม้แต่น้อย ข้าจะตัดลิ้นเจ้าทิ้งเสีย หากเคยพักอยู่ซอยว่านฝูมาหลายปี ย่อมจัดการง่ายขึ้น ต่อให้ผ่านไป 7-8 ปี ก็ยังมีเพื่อนบ้านมากมายจำครอบครัวนี้ได้ ในที่สุดองครักษ์พาตวนที่พอรู้เบาะแสก็เริ่มตามสืบ ส่วนผู้เฒ่าที่น้อมรับพระราชโองการก็ถูกพาไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ไทอาน หลังจากที่ค้นตัวทั้งในและนอกจวนจนครบ กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท ผู้เฒ่าทำความเคารพตามกฎระเบียบ บุคลิกวางตัวเหมาะสม ฮ่องเต้ไทอานนั่งบนเก้าอี้มังกรพลางสำรวจร่างผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหนวดเคราและเส้นผมสีขาวโพลน สีหน้าดูมีกำลังวังชา ชุดคลุมตัวหลวม สวมอยู่บนร่างผอมซูบ ให้ความรู้สึกเหมือนมีมนต์ขลังราวกับเทพเซียน เดิมทีฮ่องเต้ไทอานมีนิสัยขี้ระแวงอยู่แล้ว จึงไม่ได้หลงเชื่อเพียงเพราะผู้เฒ่ามีบุคลิกน่าเชื่อถือ พระองค์ตรัสถามด้วยสายตาซึ่งไร้คลื่นอารมณ์ใด เจ้าคือหมอเทวดาที่ดึงแผ่นประกาศออกมาหรือ ไม่กล้าถูกเรียกว่าเป็นหมอเทวดา กระหม่อมแค่พอรู้ศาสตร์ฝังเข็มระงับความเจ็บปวดเล็กน้อยก็เท่านั้น รู้เล็กน้อย เสียงของฮ่องเต้ไทอานสูงขึ้น รู้เล็กน้อยพะยะค่ะ ผู้เฒ่าทูลกลับด้วยเสียงสงบฮ่องเต้ไทอานกวาดตามองขันทีหลิวชวนที่ยืนอยู่ข้างกาย หลิวชวนรีบกล่าวเสียงสูง นำตัวเข้ามา ไม่นานองครักษ์คนหนึ่งก็ถูกพาเข้ามาในตำหนักทำความเคารพอย่างยากลำบาก บนแขนขององครักษ์ผู้นั้นห่อด้วยผ้าสีขาว สีหน้าดูแล้วยังนับว่าสงบนิ่ง แต่หากพิจารณาดูให้ดี จะเห็นว่าบนหน้าผากผุดเม็ดเหงื่อเล็กๆแน่นขนาด ริมฝีปากขาวซีด รบกวนหมอเทวดา ช่วยระงับอาการของเขาที ฮ่องเต้ไทอานตรัสเสียงเรียบ นี่เป็นการทดสอบผู้เฒ่าท่านนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะวรกายขององค์รัชทายาทสูงส่งย่อมจะเอามาทุกข์ทรมานได้เปื่อยไม่ได้ ผู้เฒ่าเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าองครักษ์หนุ่มผู้นั้น ก่อนจะลงมือคลายผ้าเนื้อบางสีขาวนั้นออก ขันทีเหลียวชวน บางสายตาของฮ่องเต้ไทอานยังเอาใจใส่ ฝ่าบาทให้หมอเทวดาไปทำการรักษาที่โถงด้านข้างเถิดพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอานตรัสด้วยสีหน้าราบเรียบ ไม่จำเป็น เราอยากดู ได้ยินพระองค์ตรัสเช่นนั้น เหลียวชวนก็ถอยออกไปอยู่ด้านข้าง ผู้เฒ่าจัดการเอาผ้าสีขาวที่พันอยู่บนแขนขององครักษ์หลายชั้นออก เผยให้เห็นแผลเวอะหวะ ดูจากแผลแล้วคงเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเห็นได้ชัดว่าบาดเจ็บได้ไม่นานนัก องครักษ์หนุ่มสีหน้าซีดลง เม็ดเหงื่อไหลอาบ พยายามกัดฟันข่มอารมณ์ไม่ให้เสียกิริยาต่อหน้าพระพักตร์ มีเข็มทองหรือไม่ ฮองเต้ไทอ่านได้ยินเช่นนั้นก็มุ่นหัวคิ้วอย่างไม่รู้ตัว หมอเทวดาไม่ได้เตรียมมาหรือ หากไม่มีแม้แต่เข็มทองแล้ว จะรู้ศาสตร์ฝังเข็มทองระงับความเจ็บปวดได้อย่างไร ผู้เฒ่ากราบทูลอย่างไม่ใส่ใจ เข็มทองชุดหนึ่ง ราคาสูงเกินไปพะยะค่ะ ฮองเต้ไทอ่านเงียบไป ก่อนจะพยักหน้าส่งสัญญาณให้ขันทีเหลียวชวน เหลียวชวนส่งสายตาให้ขันทีรับใช้อีกคน ไม่นานขันทีรับใช้ผู้นั้นก็หยิบเข็มทองออกมา เหลียวชวนรับมาและมอบใส่มือผู้เฒ่าด้วยตนเอง ผู้เฒ่ากวาดตามองเข็มสีทองที่มีขนาดสั้นยาวหนาบางอย่างครบครันจากนั้นก็หยิบเข็มบางเบาซึ่งมีขนาดยาวเล็กน้อยฝังลงบริเวณใกล้ปากแผลขององครักษ์หนุ่มแต่ว่าเพียงพริบตาเดียวก็ฝังได้ครบวงหนึ่งแล้ว สีหน้าขององครักษ์หนุ่มดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดฮองเต้ไทอานจับจ้ององครักษ์หนุ่มผู้นั้นอย่างไม่ละสายตา เห็นอากัปกิริยาของเขาเป็นเช่นนั้นก็รีบตรัสถาม เป็นอย่างไรบ้าง องครักษ์หนุ่มตอบกลับอย่างนอบน้อม ทูลฝ่าบาท อาการเจ็บปวดทุเลาลงมากเลยพะยะค่ะ ผ่านไปสักพัก องครักษ์หนุ่มจึงเอ่ยขึ้นอีกว่า รู้สึกเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นแล้วพะยะค่ะ ฮองเต้ไทอานเผยสีหน้ายินดี จากนั้นก็อดมองแขนขององครักษ์หนุ่มที่ถูกฝังเข็มดังแม่นอย่างชงน ถูกฝังเข็มเช่นนี้ คงนอนไม่สะดวกกระมัง หรือว่าองค์เจ้าทายาทต้องทนโดนฝังเข็มบนแขนเช่นนี้อย่างนั้นหรือ แน่นอนหากเทียบกับความเจ็บปวดที่ทนรับไม่ไหวแล้ว ใช่ว่าจะไม่ได้เสียเมื่อใด ผู้เฒ่าพยักหน้า ไม่สะดวกพะยะค่ะ ไม่รอให้ฮ่องเต้ไทอันตรัสถาม ก็เห็นเลี้ยวนิ้วของเขาดึงเข็มทองออกทีละเล่มอย่างรวดเร็ว แบบนี้ก็สะดวกแล้วพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอานทันใดนั้นก็รู้สึกว่าคำถามที่พุ่งออกไปเมื่อครู่ช่างดูน่าเขลานัก โชคดีที่เขาสะกดกลั้นอารมณ์โกรธเกรี้ยวเอาไว้ได้ไร้ซึ่งความกระอักกระอ่วนบนใบหน้าตรัสถามองครักษ์หนุ่มผู้นั้นว่า ดึงเข็มออกแล้ว รู้สึกอย่างไรบ้าง องครักษ์หนุ่มราวกับเหลือเชื่อ ขยับแขนตนเองเล็กน้อย กราบทูลด้วยสีหน้าตกใจ ไม่เจ็บแล้วพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอานมองผู้เฒ่าพร้อมแย้มยิ้ม หมอเทวดาไม่ธรรมดาจริงๆ ฝ่าบาททรงตรัสชมเกินไปแล้ว หลังจากฝังเข็ม ใช่ว่าจะระงับอาการเจ็บปวดได้ตลอด ต้องทำการรักษาตามเวลาที่กำหนดพะยะค่ะ ต้องฝังนานเท่าใด วันหนึ่งฝัง3 ครั้ง แค่นี้ก็ไม่ต้องทนความเจ็บปวดแล้วพะยะค่ะ ฮ่องเต้ได้ยินเช่นนั้นก็วางพระทัย เช่นนั้นต้องรบกวนหมอเทวดา รักษาองค์รัชทายาทแล้ว กระหม่อมจะพยายามอย่างสุดกำลัง เมื่อมั่นใจว่าคนตรงหน้าไม่ได้กุเรื่อง เพื่อสร้างเกียรติยศให้ตนเองจริงๆ ในที่สุดฮ่องเต้ไทอานก็ตรัสถามอย่างสนใจว่า ไม่ทราบว่าหมอเทวดามีนามว่าอะไร กระหม่อมแซ่หวัง คนที่รู้จักกระหม่อม ต่างเรียกกระหม่อมว่าผู้เฒ่าหวัง ผู้เฒ่าหวัง ชื่อเรียกนี้เอ่ยตามใจชอบไปหน่อยกระมัง คนที่มีฝีมือรู้ศาสตร์ฝังเข็ม ระงับความเจ็บปวดราวเทพเซียนเช่นนี้ อย่างน้อยก็ควรเรียกว่าหมอหวังสิ หมอเทวดาหวังอยู่สำนักโรงหมอใดหรือ ผู้เฒ่าเอ่ยเสียงราบเรียบ ส่วนมากแล้วตั้งแผงรับดูดวงบนถนนพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอาน ผ่านไปสักพักฮ่องเต้เพียงได้ว่าควรเรียกเขาว่าอย่างไร หลิวชวน พาอาจารย์หวังไปที่วังบุรพา อาจารย์หวังที่ฮ่องเต้ไทอานทรงเรียก ก็คือมหาราชครูหมิงซินเจินเหลินเมื่อชาติก่อนนี่เอง หมิงซินเจินเหลินเดินตามขันทีหลิวชวนไปยังวังบุรพาฮ่องเต้ไทอานเป็นห่วงโอรสจึงเสด็จตามไปด้วย ขณะที่พวกเขาไปถึง องค์รัชทายาทกำลังส่งเสียงโอดโอยอย่างเจ็บปวด เมื่อมีหมิงซินเจินเหลินอยู่ด้วยท่าทีขององค์รัชทายาทเช่นนี้ กลับชวนให้ฮ่องเต้ไทอานรู้สึกอับอายอยู่บ้าง แต่ไม่นานก็ถูกเสียงร้องเรียกขององค์รัชทายาทเบี่ยงเบนความสนใจ เสด็จพ่อหาคนได้แล้วหรือพะยะค่ะ หาเจอแล้ว ท่านผู้นี้คือท่านอาจารย์หวัง สำหรับคนที่มีความสามารถจริงๆฮ่องเต้ไทอานมีความเกรงใจไม่น้อย องค์รัชทายาทคิ้วขมวดพลางมองไปทางหมิงซินเจินเหลิน หมิงซินเจินเหลินแสดงความเคารพ ถวายบังคมองค์รัชทายาท อย่าพูดให้มากความ รีบระงับความเจ็บปวดให้ข้าเร็วเข้า เพราะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยทุกข์ทรมานเช่นนี้มาก่อน นอกจากฮ่องเต้ไทอานแล้ว องค์รัชทายาทไร้ซึ่งความอดทนต่อผู้อื่นอย่างสิ้นเชิงฮ่องเต้ไทอานม้วนคิ้ว สุดท้ายกลับไม่ได้ตรัสอันใด เพียงแค่ตรัสกับหมิงซินเจินเหลินว่า เชิญอาจารย์หวัง ฝังเข็มให้องค์รัชทายาทเถิด ฮ่องเต้กล่าวด้วยความยำเกรง ขณะที่หมิงซินเจินเหลินขยับเข้าใกล้องค์รัชทายาท ทางซ้ายขวาล้วนมีคนเฝ้าประกบ จับจ้องการกระทำของเขาไม่วางตา หมิงซินเจินเหลินไม่ใส่ใจ เขาแกะผ้าปิดแผลบนแขนขององค์รัชทายาทออกอย่างเบามือ จากนั้นก็สำรวจบาดแผลครู่หนึ่ง เดิมทีบาดแผลที่ถูกมีดบินโฉบผ่านนั้นไม่ได้ลึกมากนัก แต่พอผ่านการขูดกระดูกขับพิษ จึงดูน่ากลัวไม่น้อย เวลาที่หมิงซินเจินเหลินใช้สำรวจอย่างสั้นนักทว่าสำหรับองค์รัชทายาทแล้ว กลับยาวนานจนทนไม่ไหว เส้นเลือดสีเขียวบนหน้าผากของเขาปูดโปน สีหน้าเยเก เหตุใดยังไม่เริ่มอีก หมิงซินเจินเหรินไม่พูดอะไร แต่ยื่นมือไปทางหลิวชวน เข็มทองที่ใช้ฝังองค์รัชทายาทถูกเปลี่ยนใหม่ โดยถูกเก็บอยู่ในมือของขันทีใหญ่ ผู้ที่ฮ่องเต้ไทอานทรงไว้วางใจมากที่สุดมาโดยตลอด หลิวชวนเปิดกล่องออกก็ปรากฏเข็มสีทองที่เรียงรายอยู่บนผ้านุ่ม หมิงซินเจินเหรินหยิบเข็มทองเล่มหนึ่งขึ้นมากล่าวกำชับ องค์รัชทายาทห้ามขยับ ยามที่องค์รัชทายาทเห็นเข็มเล่มสีทองส่องประกายวิบวับทันใดนั้นร่างก็แข็งทื่อโพลงขึ้นว่าช้าก่อน แต่ว่าเข็มทองในมือของหมิงซินเจินเหรินกลับไม่หยุดชะงัก มันถูกฝังลงบนแขนขององค์รัชทายาทเขาเอ่ยถามเสียงจริงจังว่า องค์รัชทายาทมีอะไรหรือ องค์รัชทายาทก้มศีรษะมองปลายเข็มที่สั่นไหวเบาๆด้วยท่าทีเหลือเชื่อ ฝังลงไปแล้วจริงๆด้วย ในเมื่อฝังลงไปแล้ว เขายังจะพูดอะไรได้อีก องค์รัชทายาทจึงหุบปากพร้อมสีหน้าเรียบตึง หมิงซินเจินเหรินหยิบเข็มทองอีกเล่มฝังเข้าไป เข็มยาวฝังลงบนผิวหนัง ความจริงมีเพียงความรู้สึกเจ็บแผลบเล็กน้อยแต่ว่าองค์รัชทายาทก็ใบหน้าบูดเบี้ยว กัดฟันถามว่า ต้องฝังเข็มกี่เล่ม หากองค์รัชทายาทหวาดกลัวส่งมองไปทางนั้นพะยะค่ะ หมิงซินเจินเหรินชี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง องค์รัชทายาทมองตามไปโดยไม่รู้ตัว ขวดกระเบื้องสีแดงปากเหลี่ยมใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้จันขนาดสูง ภายในขวดมีดอกเหมยขี้ผึ้งกำหนึ่งกำลังผลิดอกเบ่งบานลำพังแค่ขวดพังๆใบหนึ่งมีอะไรน่าดูกันแต่ว่าทันทีที่องค์รัชทายาทดึงสติกลับมาก็ค้นพบว่าแขนถูกฝังเข็มจนครบแล้วฮ่องเต้ไทอานขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เหมือนเข็มที่ฝังให้องค์รัชทายาทมากกว่าองครักษ์หนุ่มก่อนหน้านี้เสียอีก เจ้า ขณะที่น้ำเสียงโกรธเกรี้ยวขององค์รัชทายาทจะระเบิดใส่หมิงซินเจินเหรินก็ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยถามว่าท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง องค์รัชทายาทชะงักงัน ก่อนจะมองแขนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยท่าทีเหลือเชื่อ ไม่ปวดแล้ว เขารอผ่านไปสักระยะ กระทั่งมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเอง สีหน้าก็อ่อนลง ดีขึ้นมาก รออีกประเดี๋ยว ค่อยเอาเข็มทองออก องค์รัชทายาทหน้าเปลี่ยน แล้วหากเอาออกยังปวดอยู่อีกหรือไม่ หมิงซินเจินเหลินทูลตอบอย่างอดทน ระงับได้ช่วงเวลาหนึ่ง แต่หาก1 วันฝังเข็ม3 ครั้ง ก็จะระงับความเจ็บปวดได้ทั้งวันพะยะค่ะ องค์รัชทายาทยิ้มดีใจ เช่นนั้นก็ดี เขาแทบทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอบคุณท่านมาก นานๆทีจะเห็นองค์รัชทายาทกล่าวขอบคุณด้วยความจริงใจสักครั้ง หมิงซินเจินเหลินขยับปาก หมายจะพูดบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่พูดฮ่องเต้ไทอานมองออกจึงตรัสถาม อาจารย์หวัง มีเรื่องอยากกำชับหรือไม่ หมิงซินเจินเหลินเหลือบมององค์รัชทายาทคือว่า ภายในใจขององค์เจ้าทายาทกระตุกวูบ องค์เจ้าทายาทพลังลมปราณเสียหาย ต้องพักผ่อนให้ดีๆ หมิงซินเจินเหลินกลับมามีสีหน้าเป็นปกติ เอ่ยกำชับพลางดึงเข็มทองออกฮองเต้ไทอานรู้ว่าหมิงซินเจินเหลินมีเรื่องอยากพูด จึงตรัสขึ้นด้วยสีหน้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หยวนเอ๋อเจ้าพักผ่อนให้มากๆ พอเห็นฮ่องเต้ไทอานกับหมิงซินเจินเหลินกำลังจะกลับไป องค์เจ้าทายาทก็ตะโกนทังไว้ อาจารย์หวัง ข้ามีปัญหาใดใช่หรือไม่ หมิงซินเจินเหลินเผลอมองฮ่องเต้ไทอาน หยวนเอ๋ออย่าคิดอะไรให้มาก เจ้าแค่เป็นแผลภายนอกเท่านั้น รักษาระยะหนึ่งก็หายแล้ว หลังจากไม่มีความเจ็บปวดมารุมเร้า สมองขององค์เจ้าทายาทก็กระจ่างชัดเจน เสด็จพ่อไม่จำเป็นต้องปลอบใจลูก อาจารย์หวังต้องมองบางสิ่งออกแน่นอน ลูกเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว สภาพร่างกายตนเองเป็นเช่นใด ก็สมควรที่จะรู้ ฮ่องเต้ไทอานชั่งใจเล็กน้อยพลางมองไปทางหมิงซินเจินเหลิน หากองค์เจ้าทายาทยังมีอาการใดอีก อาจารย์หวังโปรดบอกให้ทราบทีเถิด ฮ่องเต้ไทอานผิดหวังต่อท่าทีที่แสดงออกมา หลังจากองค์เจ้าทายาทบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่คำพูดที่ว่าลูกไม่ใช่เด็กแล้ว ขององค์เจ้าทายาทได้เตือนสติเขา ในฐานะที่เป็นทายาทสืบทอดบัลลังก์ก็ควรทนรับเรื่องต่างๆได้แล้ว หมิงซินเจินเหลินมององค์เจ้าทายาทแวบหนึ่งเอ่ยว่า บาดแผลบนแขนขององค์เจ้าทายาทเกิดขึ้นพอขูดกระดูกขับพิษออกกระมัง ใช่แล้ว อาจารย์หวังช่างมีศาสตร์การรักษาที่ยอดเยี่ยมนัก ฮองเตไทอานเอ่ยชื่นชม หมิงซินเจินเหลินเงียบไปครู่หนึ่ง เอ่ยพลางหลุบตาลง การขูดกระดูกขับพิษ ช่วยระงับไม่ให้พิษไหลเข้าสู่หัวใจ นับเป็นการรักษาที่เหมาะสมที่สุดในยามคับขัน เพียงแต่ฮองเตไทอานและองค์สถายาทคนอื่นๆ อยู่ตรงนั้นพอได้ยินคำว่าเพียงแต่สองคำนี้ก็ตึงเครียดขึ้นมา โดยเฉพาะหมอหลวงยิ่งมีสีหน้าเปลี่ยนไป หมิงซินเจินเหลินเอ่ยต่อ เมื่อครู่กระหม่อมลองตรวจดูบาดแผลแล้ว พบว่าเส้นที่ประจรภายในบางส่วน ได้รับการเสียหายจากพิษ แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ฮองเตไทอานตรัสถามเสียงขรึม องค์สทายาทจับจ้องหมิงซินเจินเหลินอย่างเอาเป็นเอาตาย รอเขาพูดประโยคต่อไป หมิงซินเจินเหลินเสียงหน้าขรึม ต่อไปแขนข้างซ้ายขององค์สทายาทเคลื่อนไหวได้ไม่ว่องไวขนาดนั้นแล้ว เจ้าว่าอะไรนะ องค์สทายาทลุกขึ้นพรวดพอผ่านการฝังเข็มมาแล้ว แขนข้างซ้ายจึงไม่รู้สึกปวดเท่าใดทว่าใบหน้ากลับซีดเซียวจนน่ากลัว หมิงซินเจินเหลินก้มหน้าโดยไม่พูดสิ่งใดอีก องค์สทายาทเดินลุดหน้าขึ้นไปก้าวหนึ่ง ในตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอย พูดขึ้นทีละคำ อาจารย์หวังคำพูดเมื่อครู่ หมายความว่าอย่างไร เสียงทุ้มต่ำของฮ่องเต้ไทอันดังขึ้น หยวนเอ๋ออย่าเพิ่งร้อนใจ มุมปากขององค์รัชทายาทแข็งทื่อ พยายามสะกดกั้นความกังวลกระวายใจไว้ฮ่องเต้ไทอันดูสงบมากกว่าเขา อาจารย์หวัง แขนซ้ายขององค์รัชทายาทส่งผลถึงขั้นไหน ถ้าดีหน่อย แขนข้างซ้ายก็แค่ยกของหนักไม่ได้ แต่หากแย่กว่านั้น หมิงซินเจินเหลินเงียบไป ก่อนจะมองไปทางฮ่องเต้ไทอาน อาจารย์หวังพูดได้เลยไม่เป็นไร หากสถานการณ์แย่หน่อย ก็ส่งผลกระทบต่อการจับและคว้าของ แน่นอนว่าผลกระทบไปถึงขั้นไหน คงต้องดูหลังจากฟื้นฟูเรียบร้อย องค์รัชทายาทมีข้อได้เปรียบในการรักษาดีขนาดนี้ อย่าท้อใจไปเลยพะยะค่ะ อย่าท้อใจไปเลย ในสมองขององค์รัชทายาทผุดคำพูดพวกนี้วนเวียนไปมา เหมือนถูกค้อนหนักกระแทกใส่เขาอย่างจังคำปลอบประโลมที่ฟังดูไร้เรี่ยวแรงเช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่าแขนซ้ายของเขาพิการแล้วหรือ เขาเป็นทายาทคนต่อไป เป็นฮ่องเต้ในวันข้างหน้า มีกษัตริย์เมืองไหนบ้างที่เป็นคนพิการฮ่องเต้ไทอ่านได้ฟังคำพูดของหมิงซินเจินเหลินก็ยากจะรับได้ แต่พอความคิดของเขาแยกแท้อย่างถึง การสะกดกลั้นอารมณ์จึงสูงกว่าองค์รัชทายาทมากนัก เช่นนั้น คงต้องรบกวนให้อาจารย์หวัง ช่วยฟื้นฟูอาการให้องค์รัชทายาทแล้ว หมอหลวงขี้ขลาดที่หลบอยู่ตรงมุมกำแพงได้ยินเช่นนั้น ก็อดมองหมิงซินเจินเหลินแป๊บหนึ่งไม่ได้ เก็บคนผู้นี้เอาไว้ในวังแล้วหรือ หยวนเอ๋อเจ้าไม่ต้องคิดมาก รักษาอารมณ์ให้คงที่ไว้ มีผลช่วยฟื้นฟูการบาดเจ็บได้ หลังจากออกจากวังบุรพาฮ่องเต้ไทอ่านก็รับสั่งต่อหลิวชวน เตือนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้ ห้ามแพร่งพรายอาการขององค์รัชทายาทออกไปแม้แต่คำเดียว หลิวชวนใจสะท้าน รีบขานรับทันที ภายในวังบุรพา เสียงของตกแตกดังไม่หยุดพัก คนในวังต่างเดินย่องเสียงเบา ไม่กล้าแม้แต่พ่นลมหายใจเสียงดัง องค์รัชทายาทคว้าถ้วยชาโยนลงบนพื้น อารมณ์คลุ้มคลั่งราวกับพายุฟ้าฝนกระหน่ำก็ไม่ปาน มีข้อได้เปรียบอะไรในการรักษากัน หากหมอหลวงพวกนั้นมีความสามารถจริง เหตุใดถึงไม่รู้ว่าศาสตร์การฝังเข็มระงับความเจ็บปวดเล่า แขนซ้ายของเขาพิการแล้ว องค์รัชทายาทจับจ้องแขนซ้ายแน่นิ่ง สีหน้าย่ำแย่ จนถึงมื้อเย็นก็ฝืนเสวยไปได้ไม่กี่คำ ก่อนจะปัดถ้วยชาลงพื้นทั้งหมด แขนข้างซ้ายเริ่มออกอาการปวดหน่วงๆ แล้วอาจารย์หวังเล่า ความเจ็บปวดอันคุ้นเคยทำเอาองค์รัชทายาทเปรียบดังอสูรที่น่าสะพรึงกลัว ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงแหลมสูง หวังกุ้ยขันทีที่คอยรับใช้อยู่ข้างกายก็รีบตอบ ทูลท่านอ๋อง อาจารย์หวังเพิ่งมาถึง รีบให้เขามาฝังเข็มให้ข้าเร็วเข้า องค์รัชทายาทรีบตัดบทหวังกุ้ย ไม่นานหมิงซินเจินเหลินก็หยุดอยู่ตรงหน้าองค์รัชทายาทซึ่งยังคงมีขันทีใหญ่หลิวชวนตามมาด้วย แขนซ้ายขององค์รัชทายาทเริ่มปวดอีกแล้วหรือ หมิงซินเจินเหลินเอ่ยถาม องค์รัชทายาทสีหน้าทะมึน เหตุใดท่านจึงไม่มาให้เร็วหน่อย ยามเผชิญกับข้อกังขาขององค์รัชทายาทหมิงซินเจินเหลินกลับเผยสีหน้าราบเรียบ สภาพร่างกายของแต่ละคนต่างกัน เวลาในการฝังเข็มระงับความเจ็บปวดย่อมแตกต่างกันด้วย กระหม่อมต้องดูหลังจากองค์รัชทายาทฝังเข็มครั้งแรกแล้วว่ามีอาการปวดอีกหรือไม่ จึงจะสะดวกในการรักษาภายหลัง องค์รัชทายาทน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อย อาจารย์หวังเร็วเข้าเถิด ข้าปวดจนทนไม่ไหวแล้ว หมิงซินเจินเหลินมุ่นหัวคิ้วเล็กน้อย ทนไม่ได้แล้วหรือ ไม่น่ากระมัง ระยะห่างแค่นี้คงไม่ปวดถึงขั้นนั้นนี่นะ องค์รัชทายาทสีหน้าขรึมลง อาจารย์หวัง ท่านรีบฝังเข็มให้องค์รัชทายาทจะดีกว่า คนที่เอ่ยปากก็คือขันทีหวังกุ้ย ในน้ำเสียงข่มความไม่พอใจเอาไว้ คนผู้นี้อะไรกันเพราะวรกายขององค์รัชทายาทสูงส่งเช่นนี้ จะเหมือนคนทั่วไปได้อย่างไร หมิงซินเจินเหลินกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ต้องเข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริงของผู้บาดเจ็บก่อน จึงจะไม่มีผลกระทบต่อการรักษาในภายหลัง องค์รัชทายาทแสดงสีหน้าเหยเกชั่วขณะ ราวกับได้ยินเสียงตบหน้าดังเพี้ย เขากัดฟันกล่าวยังพอทนได้ ขณะที่พูด เขาก็ขึงตามองหวังกุ้ย เจ้าบ้านี่จะพูดทำไมให้มากความ หวังกุ้ยไม่กล้าปริปากพูดอีกต่อไป ขันทีใหญ่หลิวชวนเงียบไปก่อน จะส่งกล่องเข็มทองไปตรงหน้าหมิงซินเจินเหลิน อาจารย์หวัง เริ่มได้แล้วกระมัง หมิงซินเจินเหลินพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะฝังเข็มทอง ลงบนแขนซ้ายขององค์รัชทายาทอย่างคล่องแคล่ว ความเจ็บปวดค่อยๆจางหายไป จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ